สวัสดีครับพบกับผมช่วงถุย สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 144 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังเมามันอยู่กับทุนๆเลยนะกำลังเอาแก่นแท้มังกรต้นกำเนิดนะ และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 144 สู่หายนะ หมอกลอยเหนือทะเลสาบหยวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ร่างชุดขาวลอยลงมาจากท้องฟ้า ในบนยอดเสาสูงตระหง่าน ในตาของนางสาดส่องไปรอบๆ ราวกับว่ากำลังค้นหาอะไรบางอย่าง สายลมพัดผ่านไปทำให้กระโปรงที่ประดับไปด้วยลายดอกบัวสะบัด เผยให้เห็นส่วนโค้งเว้าอันสวยงามและน่าหลงไหล เห็นได้ชัดว่านี่คือลีชิงซาน ทันใดนั้นดวงตาของนางก็เบิกกว้างขึ้น ขณะที่มีเสียงเย็นชาดังขึ้น ผู้ถูกเลือกแห่งยอดเขาอัคราวิญญาณ กำลังแอบทำอะไรอยู่งั้นเหรอ น้ำเสียงของนางแผ่ออกไป หมอกที่อยู่ด้านหลังนางก็เริ่มจางลง ชายหนุ่มในชุดคลุมเต๋าเดินลงมาบนน้ำ เขาคือผู้ถูกเลือกอันดับที่ 9 เยเกอร์ เขาจ้องมองไปที่หลี่ชิงซาน พลางเกาหัวอย่างช่วยไม่ได้ ช่างมีสัมผัสที่เฉียบแหลมซะจริงหลี่ชิงซานจ้องมองเขา ความเย็นชาจางๆหมุนวนในรูม่านตาของนางขณะที่นางพูดด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ เยเกอร์ ทำไมเจ้าถึงตามข้ามา เยเกอร์หัวเราะเบาๆและตอบว่า ชิงซาน ข้าแค่อยากมาพูดคุยบางอย่างกับเจ้า หลี่ชิงซานถามตรงๆ พูดคุยเรื่องอะไร คราวเนี้ยเจ้ายอมแพ้เรื่องสัตว์อสูรน้ำพันฟุตได้หรือไม่ เยเกอร์ยิ้มอย่างเก้ๆกังๆ ดวงตาหลี่ชิงซานหลี่ลงขณะที่รัศมีเยือกเย็นรอบตัวนางค่อยๆเย็นลงจัด จนกระทั่งอากาศโดยรอบเริ่มแข็งตัว นางจ้องมองเยเกอร์อย่างเย็นชา เยเกอร์ เจ้าคิดว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่จะมาพูดคำเช่นนี้กับข้าอย่างนั้นเหรอ เป้าหมายของนางก็คือสัตว์อสูรน้ำขนาดพันฟุตตัวนั้น หากนางล่ามาได้สำเร็จ นางจะสามารถชำระแปดมังกรได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังให้กับนางอย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อตอบรับการจ้องมองอันเย็นชาของหรี่ชิงซาน เยเกอร์ถอยหลังสองก้าวขณะที่เขาเหยียดมือออกมาและรีบกล่าวว่า ชิงซาน คำพูดของข้าเพียงลำพังคงไม่เพียงพอจะหยุดเจ้าได้ แต่ข้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้น คือเพื่อตอบแทนความช่วยเหลือ คิ้วของหลี่ชิงซานขมวดเข้าหากัน นางเข้าใจในไม่ช้าทำให้ใบหน้าที่สวยงามของนางเย็นชาลงเมื่อนางยืนยัน ขงเซิ่งล่ะ การปรากฏตัวของสัตว์อสูรน้ำพันฟุตนั้นเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมมาก สอดคล้องกับช่วงเวลาที่ผู้ถูกเลือกคนอื่นๆไม่อยู่ ตัวนางเองขงเซิ่งและเยเกอร์ คือผู้ถูกเลือกเพียง3คนที่อยู่ในนิกายช่วงนี้ทำให้มีการแข่งขันน้อยกว่าปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าซูชิงได้อยู่ ก็คงไม่ยอมให้โอกาสดีๆเช่นนี้หลุดลอยไป แต่สัตว์อสูรน้ำยาวพันฟุต มักจะซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของทะเลสาบหยวน แม้แต่ผู้ถูกเลือกเช่นเขาก็ยังต้องพยายามอย่างหนักเพื่อค้นหาสิ่งเหล่านั้น เยเกอร์ยักไหล่ยังช่วยไม่ได้ ความจริงก็คือเขาไม่ต้องการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ แต่เขามีดีบุญคุณต่อคงเซิงทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ ใบหน้างดงามของรีชิงซานกลายเป็นเย็นชามากขึ้นเรื่อยๆ แววตาของนางเต็มไปด้วยความเกลียดชังขณะที่นางมองดูเยเกอร์ เนื่องจากเขาต้องการช่วยคงเซิงนางจึงควรกำจัดเขาที่นี่ เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจ นางสัมผัสได้ถึงพลังดาบอันน่าเกรงขามพุ่งขึ้นมาจากหมอกในระยะไกล เหมือนกับมังกรที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งกำลังจับจ้องนางอยู่แล้ว ขงเซิงใบหน้ารีชิงซานหันไปทางดาบพลังหยวนนั้น น้ำแข็งที่แทบจะพุ่งออกมาจากดวงตาของนาง เห็นได้ชัดว่าขงเซิงอยู่ใกล้ๆ และพร้อมที่จะหยุดนางหากนางต้องการจะจัดการพันธมิตรของเขา ชิงซาน ข้าหวังว่าจะให้โอกาสนี้กับขงเซิง ครั้งหน้าก็ยังมีโอกาสอีกอยู่ดี เยเกอร์เร่งเร้า ความโกรธฉายแวบผ่านดวงตาของรีชิงซาน เดิมทีนางคิดว่าเยเกอร์กำลังมาตามล่าสัตว์อสูรน้ำพันฟุตเช่นเดียวกัน และไม่ใช่ผู้ช่วยที่ขงเซิงเชิญมา ยิ่งไปกว่านั้นผู้ถูกเลือกที่นางมีความสัมพันธ์ที่ดีในตอนนี้ ก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่ เมื่อดูจากความแข็งแกร่งของนางแล้ว นางสามารถเทียบชั้นกับขงเซิงได้อย่างสูสี แต่ถ้าหากเพิ่มผู้ถูกเลือกอีกคนนึงเช่นเยเกอร์เข้าไป ความพ่ายแพ้คงมาเยือนนางอย่างแน่นอน แม้ว่าผู้ถูกเลือกทั้ง10จะได้รับการจัดอันดับตามความแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ได้มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาขนาดนั้น ดังนั้นนางคงไม่มีทางเลย หากขงเซิงและเยเกอร์ร่วมมือกัน แต่นางไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้แบบนี้จริงๆ การแสดงออกของรีชิงซานขึ้นขึ้นลงลงขณะที่รัศมีเย็นชาที่อยู่โดยรอบตัวนางนั้นรุนแรงยิ่งขึ้น เยเกอร์ถอยหลังไปหลายก้าวอย่างรวดเร็วโดยการโบกแขนเสื้อ พื้นที่โดยรอบของเขาเริ่มบิดเบี้ยว อักขระที่ซับซ้อนบนเสื้อผ้าของเขาเรืองแสง พร้อมที่จะเปิดใช้งานได้ทุกเมื่อ ในส่วนลึกของหมอก พลังดาบก็แหลมคมมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เสียงดาบอันแผ่วเบาดังสะท้อนออกมา การต่อสู้อันยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อความเป็นปรปักษ์ในอากาศถึงจุดสูงสุด พลังหยวนในร่างของรีชิงซานก็อ่อนลงอย่างกระทันหัน ใบหน้าของนางเย็นชาขณะที่นางเหลือบมองเยเกอร์และพลังดาบในหมอก ก่อนที่จะส่งเสียงฮึดฮัดเย็นชาออกมา และหันหลังเดินจากไป ขงเซิงเยเกอร์ ข้าจะไม่ลืมเรื่องนี้ ท้ายที่สุดนางก็เลือกที่จะทำสิ่งที่สมเหตุสมผลและยอมแพ้ หากนางยังต้องรับมือสองคนเพียงคนเดียว คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือนาง เยเกอร์ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ขณะที่เขามองดูลีชิงซานที่จากไป นางได้รับความนิยมอย่างมากในนิกาย และมีศิษย์จำนวนไม่น้อยที่หลงใหลนาง หากพวกเขาลงเอยด้วยการสู้รบกันที่นี่จริงๆ ก็คงต้องมีปัญหาในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อดูจากลักษณะแล้ว พวกเขาคงทำให้นางขุ่นเคืองอยู่ดี เยเกอร์หัวเราะอย่างขมขื่นก่อนจะหันไปทางหมอก ข้าได้ชดใช้หนี้ของข้าแล้ว เราสองคนถือว่าไม่ได้เป็นหนี้กันอีกต่อไป เสียงร้องของดาบดังขึ้นในหมอกหนา ราวกับเป็นการตอบสนองต่อเยเกอร์ ครูดฟุง ฝูงสัตว์อสูรน้ำขนาดมหึมาส่งเสียงในทะเลสาบหยวน พร้อมกับคลื่นน้ำที่ซัดสาดอย่างรุนแรงก่อให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ ในขณะนี้มีร่างเรืองแสงสองร่างกำลังพุ่งผ่านสัตว์อสูรน้ำเหล่าสัตว์อสูรตัวแล้วตัวเล่าระเบิดทุกที่ที่พวกเขาผ่านไป สองร่างที่เรืองแสงนั้นก็คือโจหยวนและทุนทุน ตั้งแต่ทุนทุนได้เข้าร่วมโจหยวนก็ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัว เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญดึงดูดสัตว์อสูรน้ำจำนวนมากเข้ามาหาพวกเขา ผลลัพธ์สุดท้ายสัตว์อสูรน้ำทั้งหมดก็ได้เปลี่ยนเป็นผลึกแก่นมังกร ก่อนจะถูกแบ่งระหว่างโจหยวนและทุนทุน การต่อสู้อันเข้มข้นสิ้นสุดลงในเวลาเพียงไม่กี่นาที โจหยวนกวาดล้างอย่างรวดเร็ว รวบรวมผลึกแก่นมังกร ซึ่งมีคุณภาพค่อนข้างสูง ไม่เลวเลย โจหยวนกล่าวชื่นชมอย่างเต็มที่ เขามีผลึกมังกรมากเกินพอจะทำให้เขาชำระมังกรได้6ตัวแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอจะทำให้การชำระมังกรตัวที่7ได้ ตามที่โจไทกล่าว การชำระมังกร7ตัวไม่ใช่เรื่องของจำนวนอีกต่อไป มันต้องการผลึกแก่นมังกรของสัตว์อสูรน้ำที่ยาว700ฟุตสำหรับการเริ่มต้น เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งดังกล่าวศิษย์สายม่วงส่วนใหญ่ทำได้เพียงล่าถอยเท่านั้น นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับโจหยวน เพราะเขามีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวยิ่งกว่าสภาวะเบิกเนตรชั้นที่7ด้วยซ้ำแต่การจะพบสัตว์อสูรน้ำที่ยาวถึง700ฟุตนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรายังไม่พบมันแม้แต่ตัวเดียว ขณะที่เขาพึมพำทุนทุนที่อยู่ข้างๆก็เข้าสู่โหมดการต่อสู้ในทันที ปล่อยเสียงคำรามต่ำออกมาอย่างกระทันหัน โจหยวนก้มหัวลงด้วยความตื่นตระหนก มองไปที่ความมืดมิดอันลึกลับในทะเลสาบหยวน ในน้ำนั้นเริ่มปั่นป่วน ราวกับว่ามีคลื่นยักษ์กำลังเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว โจหยวนเห็นสัตว์อสูรน้ำยักษ์ค่อยๆโผล่ขึ้นจากความมืด ขนาดของมันมีมากกว่า700ฟุตมันมีความยาวถึง800ฟุต โจหยวนอดไม่ได้จะกลืนน้ำลายขณะที่เขาจ้องมองสัตว์ยักษ์ตัวนั้น ก่อนจะค่อยๆถอยห่างพร้อมกับกล่าวด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ทุนทุน เจ้าไปจัดการมันที ครืดน้ำในทะเลสาบหยวนปั่นป่วนเมื่อคลื่นพลังหยวนที่บ้าคลั่งพุ่งกระฉูดอย่างรุนแรง ราวกับว่ามีบางอย่างฉีกขาดผ่านในน้ำรัศมี 10,000 ฟุต ทิ้งหลุมขนาดใหญ่เอาไว้ น้ำโดยรอบข้างไหลลงมารวมกันในทันที ก่อให้เกิดวังวนขนาดยักษ์โจหยวนยืนห่างออกไป โดยมองการต่อสู้ที่เกิดขึ้นด้วยความสนใจ มันเกิดการปะทะกันระหว่างทุนทุนและสัตว์อสูรน้ำ800ฟุต สัตว์อสูรน้ำที่เติบโตมากจนถึงขนาดนี้ จะกลายเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวอย่างยิ่งแม้กระทั่งสำหรับศิษย์สภาวะเบิกเนตรชั้นที่7ซึ่งเป็นศิษย์ที่ระดับสูงสามารถแย่งชิงอันดับหนึ่งของผู้ถูกเลือกได้เลย แต่สัตว์อสูรน้ำที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ กลับกลายเป็นสถานะที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง เนื่องจากมันต้องเผชิญกับการดำรงอยู่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าตัวมันเองในวันนี้ นั่นก็คือทุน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 ไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่ากับสัตว์อสูรที่ยาว800ฟุต แต่สัตว์อสูรน้ำนั้นก็ถูกกดขี่ไว้อย่างแน่นหนา ทุกครั้งที่ปะทะกันแทบจะต้านทานอะไรไม่ได้เลย ยิ่งกว่านั้นเห็นได้ชัดว่าทุนทุนกำลังเล่นกับมัน ไอ้เจ้าตัวน้อยเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยจู่ๆโจหยวนก็เอ่ยชื่นชมผลลัพธ์ของการต่อสู้ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วสุดท้ายมันก็ออกมาอย่างที่คาดเอาไว้ทุกประการทุนเล่นกับมันเสร็จหลังจากผ่านไปหลายนาทีแสงสีดำก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับฟันกรงเล็บลงมาตูมกรงเล็บขนาดยักษ์ทั้ง5ฉีกทะลุน้ำและพุ่งตรงไปยังส่วนลึกอันมืดมิดใต้ก้นทะเลสาบหยวนสัตว์อสูรน้ำขนาดยาว800ฟุตก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโจหยวนว่ายโบกแขนเสื้อทำให้ผลึกมังกรเท่าศีรษะลอยขึ้นมาในน้ำอย่างช้าๆของเหลวสีทองไหลอยู่ภายในความหนาแน่นนั้นมากกว่าผลึกมังกรในก่อนหน้านี้ทำให้โจหยวนจ้องมองด้วยความปรารถนาเขาเก็บผลึกมังกรไว้ด้วยความระมัดระวังโดยเขากล่าวกับทุนทุนว่า อันเนี้ยข้าจะเก็บมันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราแบ่งมันอีกทีทุนทุนไม่ได้คัดค้านอะไรเพราะในวันนี้มันกินผลึกมังกรมากเกินไปแล้วโจหยวนยืดหลังของเขาด้วยความเหนื่อยล้าหลังจากการออกล่ามาเป็นเวลานาน งั้นเราไปหาที่พักผ่อนกันก่อนแล้วจัดระเบียบกันใหม่ก่อนที่เราจะเดินทางต่อทุนทุนผงะถอยด้วยความเหยียดหยามราวกับจะบอกว่าโจหยวนนั้นไม่มีประโยชน์จริงๆโจหยวนไม่ได้สนใจมันเขาเลือกทิศทางแบบสุ่มและเริ่มพุ่งไปด้วยพลังหยวนของเขา ในสถานที่แห่งหนึ่งในทะเลสาบหยวนภูเขาสูงตระหง่านหลายลูกกั้นพื้นผิวทะเลสาบหยวนเอาไว้ทำให้เกิดหุบเขาที่อุดมสมบูรณ์ใกล้ยอดเขามีบ้านไม้ไผ่หลังหนึ่งซึ่งมองแทบไม่เห็นท่ามกลางเมฆหมอกลีชิงซานยืนอยู่บนหน้าผาใกล้ๆสายตาของนางเย็นชาขณะมองไปในระยะไกลถึงเวลาที่ขงเซิงและเยเกอร์จะต้องตามหาสัตว์อสูรน้ำพันฟุตแล้วไอ้สารเลวสองคนนั้นลีชิงซานพึมพำกับตนเอง พี่สาวชิงซานท่านจะไม่แข่งขันล่าสัตว์อสูรน้ำพันฟุตจริงๆเหรอด้านหลังนางมีศิษย์หญิงสาวสวยหลายคนที่มาจากยอดเขาดอกบัวหิมะเขตนี้เป็นเขตของหลี่ชิงซานสามารถเข้าไปได้เฉพาะเมื่อได้รับอนุญาตจากนางเท่านั้นศิษย์หญิงบางคนสนิทกับหลี่ชิงซานมากเห็นได้ชัดว่าได้รู้เรื่องความร่วมมือระหว่างขงเซิ่งและเยเกอร์จากนางแล้วใบหน้าสวยงามของหลี่ชิงซานสงบลงขณะที่นางตอบว่าในเมื่อข้าชนะไม่ได้ทำไมข้าต้องฝืนตนเองด้วยถ้ามีเพียงขงเซิ่งนางคงสามารถสู้ได้แต่เมื่อเยเกอร์เข้ามานางไม่สามารถทำอะไรได้ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องดื้อรั้นอีกต่อไปแม้ว่านางจะยอมรับอย่างไม่เต็มใจที่จะยอมรับผลลัพธ์นี้ก็ตาม เยเกอร์มันช่างน่ารังเกียจนักเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับเขาศิษย์หญิงคนหนึ่งกล่าว การสูญเสียก็คือการสูญเสียมันแค่หมายความว่าข้าไม่ได้เตรียมตัวมาดีเท่ากับขงเซิ่งเท่านั้นลีชิงซานส่ายหัว ที่จะพูดต่ออะไรในหัวข้อนี้อีก พวกเจ้าก็ควรใช้ช่วงเวลานี้ค้นหาแก่นแท้ของมังกรเหล่าศิษย์หญิงต่างมองหน้ากันก่อนที่จะพยักหน้าขณะที่พวกนางถอยออกไปเมื่อทุกอย่างกลับมาสงบอีกครั้งหลี่ชิงซานก็เงยหน้าขึ้นและถอนหายใจนิ้วเรียวของนางกำแน่นเป็นกำปั้นเห็นได้ชัดว่าภายในยังคงรู้สึกไม่สบายใจ ด้วยการผลักเบาๆร่างของนางก็เหมือนลอยลงมาจากหน้าผาลงไปข้างๆบ่อน้ำในหุบเขาสถานที่แห่งนี้ห้ามใครนอกจากตัวนางเองเข้าแม้แต่ศิษย์ของยอดเขาดอกบัวหิมะที่นางอนุญาตให้เข้าไปในหุบเขาก็ไม่สามารถเข้ามาได้ลีชิงซานคลายสายคาดเอวของนางออกอย่างเบามือทำให้กระโปรงสีขาวหลุดลงมาที่ผืนภายใต้แสงแดดจางๆเผยเห็นรูปร่างอันงดงามคอที่เรียวเล็กราวกับหงส์นำไปสู่กระดูกไหปลาร้าที่สง่างามและเนินอกอันอวบอิ่มเอวที่เพรียวบางของนางทำให้ใครๆก็อดไม่ได้ที่อยากจะโอบแขนนางเอาไว้ขณะที่ขาที่ยาวของนางกลับเพรียวบางอย่างน่าทึ่งแม้แต่หญิงคนอื่นๆก็ยังรู้สึกใจเต้นแรงเมื่อเห็นหุ่นที่น่าทึ่งเช่นนี้ภาพที่เร้าอารมณ์นั้นทำให้ทั้งหุบเขานั้นดูสว่างไสว ลีชิงซานก้าวลงไปในบ่อน้ำอย่างอ่อนโยนแช่ตัวในน้ำริมฝีปากของนางขยับขึ้นเล็กน้อยด้วยความยินดีขณะที่ใบหน้าเย็นชาตามปกติของนางกลับอ่อนลง ร่างกายที่เปล่งปลั่งไปด้วยความอ่อนเยาว์ถูกบดบังไปด้วยแสงที่สะท้อนจากน้ำขาสีขาวสลวยของหลี่ชิงซานแผ่กระจายไปทั่วทั้งผิวน้ำขณะที่นางเอนตัวพิงข้างบ่อน้ำนั้นร่างกายอันงดงามของนางผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์หลี่ชิงซานได้พูดอย่างช้าๆขงเซิ่ง เยเกอร์ ข้าจะทำให้แน่ใจว่าจะชำระหนี้นี้ให้กับพวกเจ้าในอนาคต นางค่อยๆปิดตาลงเพลิดเพลินไปกับทุกช่วงเวลาของความสบายหุบเขาที่เงียบสงบเป็นพิเศษได้ยินเพียงเสียงสายลมพัดผ่านเท่านั้นในบ่อน้ำเทพธิดาดูเหมือนจะหลับไหลอย่างสนิทภาพวาดนางงามที่หลับไหลอันงดงามซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้สิ่งต่างๆล่มสลายได้เลย ฟึบ ความเงียบดำเนินอยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ผิวน้ำดูเหมือนจะมีระลอกคลื่นอยู่ชั่วขณะขนตายาวของหลี่ชิงชานสั่นไหวเล็กน้อยขณะที่นางเปิดตาขึ้นอย่างขี้เกียจอาจเป็นเพราะนางเพิ่งตื่นนางจึงตอบสนองได้ช้ากว่าปกติมากขณะที่นางมองดูคลื่นน้ำที่อยู่ตรงหน้าอย่างมึนงงตึ้ม คลื่นเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ผิวน้ำจะแตกกระจายออกอย่างกระทันหันเมื่อมีร่างหนึ่งกระโจนขึ้นมา เฮ้ ในที่สุดข้าก็ออกมาได้แล้วเมื่อเสียงดังขึ้นร่างนั้นได้เช็ดน้ำออกจากใบหน้าก่อนจะเริ่มสำรวจบริเวณโดยรอบในขณะที่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนอนอยู่บนไหล่ของเขาอย่างขี้เกียจเห็นได้ชัดว่านี่เป็นโจหยวนกับทุนทุนสายตาโจหยวนกวาดมองไปรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่จู่ๆก็หยุดนิ่งไปเสี้ยววินาทีต่อมาขณะที่ดวงตาของเขาค่อยๆเบิกกว้างขึ้นเขาได้เห็นรูปร่างที่งดงามของนางเหมือนกับฤดูใบไม้ผลิสายตาของทั้งสองได้สบกันทั้งคู่กลับดูมึนงงหลี่ชิงซานตกตะลึงจนไม่อาจห้ามใจตัวเองไม่ให้ขยี้ตาได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในก่อนหน้านี้นี่น่าตกใจมากจนนางไม่สามารถประมวลผลมันได้ในตอนนี้เป็นช่วงเวลานี้เองที่โจหยวนได้เห็นใบหน้าอันงดงามของนางรู้สึกเหมือนมีระเบิดหล่นใส่หัวของเขาหนังศีรษะของเขาช้าหนึบในทันที หลี่ชิงซานเหรอแม้แต่ในความฝันอันแสนไกลของเขา เขาเองก็ไม่อาจจินตนาการได้ว่าหลังจากท่องเที่ยวในทะเลสาบหยวนมาครึ่งวัน เขาจะได้พบกับหลี่ชิงซานที่กำลังแช่น้ำที่นี่ นี่มันช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ ไม่ใช่ โชคดีที่เขาจะต้องตาย แย่แล้ว เสียงของโจหยวนเริ่มสั่นเครือ เขาเพิ่งจะสัมผัสได้ถึงรัศมีอันเย็นเยือกที่น่าตกใจแผ่กระจายออกมาจากร่างของหลี่ชิงซานในขณะนี้ นี่คือเจตนาฆ่าที่แท้จริง จู่ๆโจหยวนก็รู้สึกเจ็บที่หูในทันที โดนรัศมีอันเยือกเย็นเข้าครอบงำ ทุนกัดหูของเขาอย่างแรง จนเขากลับมามีสติอีกครั้ง เขารีบกระโดดลงไปในทันทีโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ขณะที่เขาตะโกนด้วยความหวาดกลัว <laughs> ข้ามันคนตาบอด ข้ามองไม่เห็นอะไรเลยละ ทันทีที่กลับลงไปในน้ำ เขารีบว่ายหนี โดยไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง การหลบหนีของโจหยวนทำให้หลี่ชิงซานตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ ใบหน้าของนางเย็นชาจนเกือบจะกลายเป็นน้ำแข็ง ในขณะที่ร่างของนางสั่นเทาด้วยความโกรธ นางไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าจะมีใครปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันราวกับหายนะ ในขณะที่นางกำลังแช่ตัวอยู่ในน้ำ ฟันของนางกระทบกันดังกึกก้องขณะที่นางโบกมือทำให้กระโปรงของนางจากขอบบ่อพันรอบร่างกายของนางครืดในช่วงเวลาต่อมาพลังหยวนที่น่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากร่างของนางโดยไม่มีการสงวนท่าทีใดๆตูม ร่างของนางพุ่งออกน้ำตรงหน้าของนางถูกฉีกขาดออกจากกันอย่างรุนแรงโดยพลังหยวนที่น่าสะพรึงกลัวขณะที่นางพุ่งไปในน้ำราวกับสายฟ้าฟาดปั่นป่วนไปด้วยเจตนาฆ่าขณะที่นางพุ่งตรงไปที่โจหยวนกำลังหลบหนีอย่างบ้าคลั่ง ตายซะเถอะไอ้โรคจิตเสียงที่เย็นชาจนสามารถทะลุเข้าไปถึงกระดูกดังสนั่นไปทั่วกระดูกของโจหยวนในน้ำทะเลสาบหยวนที่ปกคลุมไปด้วยหมอกยังคงเงียบสงบเหมือนเช่นเคย ความเงียบนั้นถูกทำร้ายลงอย่างกระทันหันทำได้เพียงเฝ้าดูร่างที่พุ่งผ่านไปพลังหยวนสีทองที่เท้าเขาผลักดันให้เขาไปข้างหน้าขณะที่เขาว่ายหนีอย่างสิ้นหวังด้วยความเร็วที่แทบจะตัดผ่านน้ำได้เลยรูปร่างนี้ก็คือโจหยวนนั่นเองผิวของเขาตอนนี้ดูซีดเซียวขณะที่หนังศีรษะของเขายังคงชาในก่อนหน้าภาพที่เห็นเมื่อก่อนหน้านั้นทำให้เขาตกตะลึงเขาไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะได้พบกะหรี่ชิงซานที่กำลังแช่น้ำในจุดที่เขาเลือกขึ้นพาพักผ่อนเจตนาฆ่าที่พวยพุ่งมาจากที่การจ้องมองหญิงสาวในก่อนนี้มันคือเรื่องจริง ข้าจบแล้วโจหยวนไม่สามารถหยุดเศร้าโศกกับสถานการณ์ของเขาได้ตูม น้ำที่อยู่ด้านหลังของเขาแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างกระทันหันโจหยวนหันกลับไปมองต้องตกตะลึงเมื่อเห็นหลี่ชิงซานพุ่งทะลุน้ำอย่างรวดเร็วบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวเป็นที่ชัดเจนว่านางจะไม่ปล่อยเรื่องนี้แม้ว่าจะถูกน้ำกั้นเอาไว้เป็นจำนวนมากแต่โจหยวนยังคงสัมผัสได้ถึงสายตาที่ส่งรังสีสังหารของหลี่ชิงซานที่จ้องมองมาที่เขาจากระยะไกล มันเป็นสายตาที่ทำให้โจหยวนรู้สึกเย็นว้าไปทั้งตัวทำให้เขาต้องหมุนเวียนพลังหยวนอย่างบ้าคลั่งผลักดันความเร็วของเขาไปถึงขีดสุดในขณะที่เขาหลบหนีแต่ไม่ว่าเขาจะเร่งความเร็วสักแค่ไหนหลี่ชิงซานก็ยังคงไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละเจตนาสังหารหมุนวนอยู่รอบตัวนางอย่างโกรธเคือง พี่สาวหลีข้าไม่ได้ตั้งใจนะข้าไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นโจหยวนส่งเสียงพลังหยวนไปยังหลีชิงซานเพื่อพยายามทำให้นางสงบลงหลีชิงซานเพิกเฉยต่อคำพูดของเขาคำตอบเดียวของนางคือเจตนาฆ่าที่ทวีความรุนแรงขึ้นในดวงตาด้วยการจับพลังหยวนแปลงร่างเป็นกลีบดอกบัวนับไม่ถ้วนที่ขอบของมันระยิบระยับด้วยแสงเย็นเยือกที่น่าขนลุก ฟุบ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 ใบมีดที่ดูเหมือนกลีบดอกบัวพุ่งออกไปมุ่งเป้าไปที่จุดสำคัญของโจหยวนความรู้สึกเย็นเยือกที่ข้างหลังนี้ทำให้โจหยวนนั้นตกใจเขาเริ่มผลักดันสารรูปแบบโปร่งแสงของเขาไปถึงจุดสูงสุดในทันทีในเวลาเดียวกันเกร็ดงูใหญ่ครอบคลุมก็ปกคลุมร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วขณะที่เขาหลบหนีซ้ายและขวาอย่างสิ้นหวังหลีกเลี่ยงกลีบดอกพลังหยวนอย่างหวุดหวิดแต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ถูกโจมตีโดยตรงแต่แรงจากกลีบดอกไม้นั้นก็เฉือนผ่านได้สร้างรอยบาดแผลเล็กๆขึ้นบนผิวหนังของเขาหลายแผล นางบ้าไปแล้วผิวโจหยวนเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยความหวาดกลัวหลี่ชิงซานไม่แสดงความเมตตาใดๆชัดเจนว่านางสูญเสียความมีเหตุผลไปแล้วสิ่งนี้ยังบอกกับโจหยวนได้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ใช้เหตุผลกับนางสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำในตอนนี้ก็คือหลบหนีอย่างน้อยที่สุดก็รอให้หลี่ชิงซานสงบสติอารมณ์ให้ได้เสียก่อนจึงค่อยพูดคุยหากนางจับเขาได้โจหยวนมีลางสังหรณ์ว่าเขาจะถูกฆ่าตายในทันทีบนไหล่โจหยวนทุนทุนมองดูด้วยท่าทีเยาะเย้ยโดยแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ได้มีเจตนาจะช่วยเหลือเมื่อพิจารณาถึงทุนทุนสิ่งเดียวที่โจหยวนทำได้ก็คือจ้องมองมันอย่างดุร้ายขณะที่เขาเร่งความเร็วอีกครั้งดังนั้นการไล่ล่าจึงเกิดขึ้นในทะเลสาบหยวนทั้งผู้ไล่ตามและผู้ถูกล่าต่างทุ่มสุดตัวความวุ่นวายดังกล่าวก่อให้เกิดขึ้นยักษ์บางครั้งทั้งคู่ก็เผชิญหน้ากับศิษย์คนอื่นๆระหว่างทางอย่างไรก็ตามศิษย์ทั้งหมดก็จะรีบหลบออกเมื่อเห็นหลี่ชิงซานผู้มีท่าทางเหมือนจะฆ่าคนท่ามกลางความตกตะลึงบนใบหน้าของพวกเขาเมื่อเห็นทั้งสองคนได้จากไป เอ้านั่นมันหลี่ชิงซานไม่ใช่เหรอนั่น แล้วนางกำลังไล่ตามใครอยู่ ข้าจำไม่ได้แต่จากที่เห็นพี่สาวชิงซานนั้นโกรธมากเลยเขาทำอะไรให้นางไม่พอใจเหรอนั่น แต่ข้าว่าเขาก็สมควรได้รับมันแล้วข้าไม่เชื่อเลยว่าเขาจะกล้าทำให้พี่สาวชิงซานนั้นโกรธ <laughs> ถ้าพี่สาวชิงซานตามล่าเขาโดยตรงแล้วล่ะก็เขาหนีไม่พ้นหรอกแม้ว่าโจหยวนจะได้พบศิษย์มากมายระหว่างทางแต่สิ่งที่ทำให้เขาหมดหวังก็คือไม่มีใครเลยที่มีความตั้งใจจะช่วยเหลือเขาแต่กลับจ้องมองเขาอย่างไม่เป็นมิตรแทนพวกเนี้ยมันก็เป็นไอ้พวกสารเลวทั้งนั้นละโจหยวนสาปแช่งอยู่ภายในด้านหลังของเขาใบหน้าหลีชิงซานดูประหลาดใจเล็กน้อยขณะที่นางมองดูร่างของโจหยวนนางตระหนักได้ว่าแม้จะไล่ตามมานานสักเพียงใดนางก็ไม่สามารถตามทันเขาได้เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่นางไม่สามารถเข้าใจได้นางสัมผัสได้ว่าโจหยวนอยู่ในระดับสภาวะเบิกเนตรชั้นที่2เท่านั้นซึ่งนางสามารถบดขยี้โดยใช้เพียงฝ่ามือเดียวแต่ทำไมในตอนนี้นางถึงตามไม่ทันกันยิ่งไปกว่านั้นการเดินทางในทะเลสาบหยวนยังต้องใช้พลังหยวนเป็นอย่างมากโดยปกติแล้วศิษย์ชั้น2ควรจะหมดพลังไปนานแล้วแต่ดูเหมือนว่าโจหยวนจะยังมีพลังหยวนเหลืออยู่มากมาย ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆในวันนี้ใบหน้าหลี่ชิงซานปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนี่เป็นครั้งแรกที่นางได้พบเจอกับเรื่องแบบนี้แค่คิดว่าไอ้สารเลวคนนี้ปรากฏตัวขึ้นและได้เห็นทุกอย่างของนางไปแล้วมันก็ทำให้ความโกรธและความอับอายพลุ้งพล่านในใจมันทำลายความมีเหตุผลที่เหลืออยู่ของนางไปเสียหมดความเยือกเย็นฉายผ่านดวงตาขณะที่นางจ้องมองไปที่ร่างของโจหยวนมือของนางสร้างตราประทับขึ้นอย่างกระทันหันพลังหยวนอันแข็งแกร่งพุ่งออกไปในทันทีมันรวมตัวกันอย่างรวดเร็วกลายเป็นดอกบัวหิมะสูงครึ่งฟุตดอกบัวหิมะมีสีสันสดใสเสมือนจริงมีลวดลายโบราณประดับประดาบนกลีบดอกความเย็นจัดแผ่กระจายมาจากดอกบัวทำให้น้ำโดยรอบกลายเป็นน้ำแข็ง ศาสตร์ระดับสวรรค์ ศาสตร์การปิดผนึกดอกบัวหิมะนางไม่ได้แสดงความเมตตาใดๆเปิดใช้งานศาสตร์ระดับสวรรค์ที่ทรงพลังอย่างน่าตกใจโดยตรงฟู ดอกบัวหิมะสั่นไหวอย่างแผ่วเบาในช่วงเวลาต่อมามันได้เปลี่ยนเป็นแสงวาบสีขาวพุ่งออกไปทำให้น้ำโดยรอบแข็งตัวไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดก็ตามคลื่นความเย็นรุนแรงซัดเข้ามาทำให้การแสดงออกของโจหยวนเปลี่ยนไปอย่างมากความเร็วของเขาได้รับผลกระทบและเขาค่อยๆช้าลงเขาหันกลับมามองดูรูม่านตาของเขาก็หดตัวลงอย่างกระทันหันดอกบัวหิมะที่กำลังเข้ามานั้นรวดเร็วจนน่าตกใจทำให้เขาแทบจะหลบไม่ได้เลยความหนาวเย็นแผดเผาทำให้เขารู้สึกถึงอันตรายถึงชีวิตหากเขาถูกโจมตีไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะถูกแช่แข็งในทันที โจหยวนหันไปมองที่ไหล่ที่เห็นทุนทุนกำลังมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดพร้อมกับพูดด้วยฟันที่กัดแน่นว่า ถ้าเจ้ายังดูต่อไปความร่วมมือของเราในวันนี้จะจบลงทุนทุนผงะด้วยความไม่พอใจราวกับกำลังบอกว่าเจ้าเป็นคนทำให้เรื่องวุ่นวายนี้เกิดขึ้นเองนี่นาทำไมต้องมาทำความสะอาดให้ด้วย เจ้าหยุดไร้สาระได้แล้วเร็วเข้าโจหยวนตะโกนมุมปากทุนทุนโค้งลงด้วยความไม่พอใจแต่ก็ยังคงยืนขึ้นมันคงเป็นไปไม่ได้จะนั่งดูโจหยวนถูกสังหารอย่างไม่ใส่ใจ มันหันกลับมามองดูดอกบัวน้ำแข็งที่กำลังเข้ามาขณะที่ปากของมันเปิดออกอย่างกระทันหันแสงสีดำลึกลับรวมตัวกันอย่างรวดเร็วในที่สุดก็ควบแน่นเป็นลูกบอลแห่งความมืดที่ไม่มีใครเทียบได้ถูกส่งออกไป สุด ลูกบอลสีดำและดอกบัวหิมะพุ่งเข้าหากันไม่มีเสียงใดๆดังเกิดขึ้นจากการปะทะรัศมีแห่งความหนาวเย็นเปลี่ยนเป็นเฉื่อยชาก่อนจะหายไปในที่สุดพร้อมกับลูกบอลสีดำนั้นด้านหลังพวกเขารีชิงซานตกตะลึงกับภาพที่เห็นเหตุการณ์พลิกผันเช่นนี้ชัดเจนว่าไม่เป็นตามที่นางคาดเอาไว้นางจะคาดหวังได้อย่างไรว่าการโจมตีของนางจะถูกหักล้างโดยสิ่งมีชีวิตตัวเล็กบนไหล่ของโจหยวนโจหยวนใช้โอกาสนี้เร่งรุดหนีเพื่อเอาชีวิตรอดรีบหนีออกจากสายตาของหลี่ชิงซานในทันทีดวงตาหลี่ชิงซานเย็นชามากขึ้นเมื่อนางเห็นเขาวิ่งหนีไป เจ้าคิดว่านี่จะช่วยให้เจ้าหนีได้อย่างนั้นเหรอพลังหยวนระเบิดใต้เท้าของนางขณะที่ร่างของนางว่ายผ่านน้ำและไล่ตามอย่างไม่ลดละ ณหุบเขาแห่งหนึ่งใกล้ทะเลสาบหยวน ตูม น้ำระเบิดออกอย่างกระทันหันร่างโจหยวนกระโดดขึ้นมาอย่างน่าเวทนาเขาหันมองริมสระน้ำที่มีหมอกจางๆแล้วตะโกนว่าพี่สาวเยาเยาช่วยข้าด้วยใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อในทันทีเมื่อคำพูดเหล่านี้ออกจากปากของเขา เขาเห็นเยาเยาที่มีไหล่อันงดงามครึ่งหนึ่งปรากฏอยู่ริมทะเลสาบโดยบังเอิญขณะที่นางกำลังถอดเสื้อผ้าเพื่อไปแช่ทะเลสาบหยวนใบหน้าของโจหยวนกระตุกอย่างบ้าคลั่งวันนี้เขาโดนใครสาปแช่งกันแน่ขณะที่โจหยวนตกตะลึงอยู่นั้นสายตาเฉยเมยของเยาเยาก็กวาดมองไปรอบๆขณะที่เสื้อผ้าที่กำลังจะถูกถอดออกทั้งหมดก็ถูกสวมใส่อีกครั้งอย่างรวดเร็วเท้าเปล่าของนางเริ่มเดินไปตามโขดหินเสื้อผ้าเปียกๆบนร่างกายของนางเผยเห็นส่วนโค้งเว้ากระตุ้นจิตวิญญาณ โจหยวนเยาเยาเอื้อมมือออกมาอย่างอ่อนโยนในขณะที่ม้วนคัมภีร์อักขระหยวนปรากฏขึ้น นางหันไปมองโจหยวนและพูดน้ำเสียงแผ่วเบา ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้เจ้าค่อนข้างกล้าหาญขึ้นใช่ไหมใบหน้าโจหยวนเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเป็นเพราะว่าเขาฆ่าสัตว์อสูรน้ำไปเยอะเกินไปหรือเปล่านะทำไมเขาถึงโชคร้ายเช่นนี้นี่มันเป็นเวรกรรมหรืออย่างไร ตูม ขณะที่โจหยวนยังคงจมอยู่กับความเศร้าโศกอย่างสุดขีดน้ำที่อยู่ด้านหลังเขาก็แตกออกอย่างกระทันหันเสาน้ำพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลาเดียวกันกระแสพลังหยวนที่บ้าคลั่งก็พุ่งออกมาโจมตีโจหยวนอย่างรุนแรง ตายซะไอ้โรคจิตเสียงเย็นชาดังขึ้นในที่สุดลีชิงซานก็ตามทันเสียทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้เยาเยาตกตะลึงอย่างไรก็ตามในไม่ช้านางก็ขมวดคิ้วเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังที่อยู่เบื้องหลังที่มุ่งเป้าไปที่โจหยวนการโจมตีระดับนี้เกินขีดจำกัดของโจหยวนบุคคลที่ไร้ความปราณีคนนี้เป็นใครกันแน่ด้วยการกระตุกมือของนางม้วนคัมภีร์อักขระหยวนก็เริ่มเผาไหม้ในทันทีพร้อมพลังหยวนอันบ้าคลั่งปะทุออกมาพลังหยวนพุ่งออกไปราวกับมังกรน้ำสีดำคำรามพุ่งกระแทกกับพลังหยวนนั้นที่กำลังพุ่งเข้ามาหาโจหยวนก่อให้เกิด พายุพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวพัดออกไปด้านนอกแทนคลื่นสูงหมื่นฟุตซัดขึ้นมาขณะที่เยาๆมองไปยังร่างงามที่โจมตีอย่างเฉยเมยขณะเดียวกันก็มีเสียงเย็นช้าตามมา เขาเป็นของข้า และเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์แตะต้องเขา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่144เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไม่มันจริงๆไล่ล่าสนุกสนานเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ